อ่ะกับสวัสดี <coughs> กับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน
ค่ะสวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊เอี้ยง Channel หลักอาจารย์แหล่ครับพี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี ครับ วันนี้ตามรูปแบบแนวทางชุดต่องวด
ต่องวดคือบนค่ะ สูตรบนค่ะท่านผู้ชมสูตรบน
อืม
คือจับบนเขากับวางไว้ก่อนค่ะท่านผู้ชม
อ่า
บนไว้ก่อนโค้งสุดท้ายเขากลับมาเบิ่งกันอีกทีหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
อ่า
แต่ว่างวดที่ผ่านมา กราบขอโทษขออภัยค่ะท่านผู้ชมหลุดค่ะท่านผู้ชมหลุด
อ่า
<laughs> ธรรมดาแล้วค่ะเราบ่มาล่างเราก็จะมาบนค่ะเพราะว่าสูตรใหม่ที่เราเห็นนี่อ่ามันไปได้ล่างได้บน แต่ว่าส่วนมากเรามาที่บนค่ะท่านผู้ชม
อ่า
สูตรนี่แต่ว่างวดที่ผ่านมาก็คือหลุดค่ะท่านผู้ชมหลุดจังไดก็กราบขอโทษขออภัยค่ะท่านผู้ชม
หลุดหลาย หลายสำนักพี่น้อง เอฟซีงวดที่ผ่านมาเนาะ
แมน ค่ะ
แนวทางไปเนี่ย
ไปตามสูตรเนาะของแอดเป็นสูตรเนาะค่ะเนาะ
แม่นครับ
เป็นหวยสูตรค่ะ
ก่อนจะชมคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์
ค่ะ
เป็นกำลังใจทางทีมงานครับพี่น้อง เอฟ ซี วันนี้เป็นสื่อกลาง
ค่ะ
ให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเป็นแนวทางฝากต้อนหาฉลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่หนึ่งกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ
ค่ะ
รูปแบบแนวทางเสือบ้านไรสัตว์นักหน้าใดพี่น้องมาลุ้นกันเพราะว่าเป็นหวยสูตรเนาะ
ค่ะ แมนเป็นหวยสูตรค่ะท่านผู้ชม อ่ามันจะเป็นแบบใดกะไปตามสูตรค่ะ
ถูกจิตว่าไปตามสูตรครับพี่น้อง เอฟ
ค่ะ
ซี แนวทางกับมีรุดแน่เดินแน่ไปสั่นละ
ค่ะ
แนวทางของสูตร รูปแบบแนวทางครับ
สูตรบนค่ะ
สูตรบนสูตรบนพี่น้อง
ค่ะ เอ่อท่านใดที่ ท่านใดที่ไม่ชอบก็มองเป็นแนวทางได้นะคะเด้อเพราะว่าแอดทำไปตามสูตรค่ะทำไปตามสูตรอ่าสูตรมันจะมาแบบใดก็ ไปตามนั้นเพราะว่างวดที่ผ่านมาคือหลักสิบ มันหลุด เพราะว่าแอดว่ามันเป็นหลักสิบมันเป็นเลขเลขคี่ งวดที่ผ่านมาค่ะท่านผู้ชมก็คือมันไปเป็นเลขคู่มันก็เลยหลุดไปเลยค่ะท่านผู้ชม
อืม อืม
งวดนี้สิบบนจะเป็นเลขคี่ค่ะท่านผู้ชมเป็นเลขคี่ค่ะ
อืม
จะเป็นเลขคี่อ่าเขาจับเด่นมามันจะเหลือตัวไหนเนาะค่ะเนาะ จะเป็นเลขคี่มันจะเป็นที่
หวยสูตรพี่น้องหวยสูตร
สามศูนย์ ค่ะ ค่ะ อ่าอย่าลืมนะค่ะงวดนี้เด้อค่ะเด้อเป็นอย่างอาจารย์แหละ
สัญจรพี่น้อง
แมน
สู่สัญจรกันพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเฮา สู้กับสัญจรร้อยเอ็ดเปอร์เซ็นต์
สัญจร ธรรมดาเลขสัญจรเนี่ยเขาก็เพิ่งความฝันได้ค่ะท่านผู้ชม
อาศัยความฝัน
แมนอาศัยความฝัน
อาศัยเลขฝันเปอร์เซ็นต์นะพี่น้องเอฟ
แมน
ซี หวย
อาศัยความฝัน
สัญจร สู้สัญจรพี่น้อง รูปแบบแนวทาง
อ่าเขาก็จับไปก่อนค่ะวางไว้ก่อนวางหมากไว้ก่อน โค้งสุดท้ายยังไงเขากะ มาเบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
มันหวยออกก็จะย้ำให้พี่น้อง เอฟ ซี คือเก่าหรอครับพี่น้องเอฟซีจะว่าให้ที่
แมน เขาตัดดับตัดหยางเรียบร้อยอันนี้เขาก็ว่าเขาตัดเอ่อ เขาก็ว่าเขาตัดคักแต่ว่า มันจะคักกว่านี้บอถ้าเขาไปเบิ่งเลขดับแล้ว ที่ดับอยู่ค่ะท่านผู้ชมที่ดับ เอ่อหน้าดูหน้าฟังค่ะท่านผู้ชมเขาก็จะมาตัดออกให้ค่ะ สำหรับงวดวันที่ ค่ะท่านผู้ชม
อ่ะเป็นตัวเลขครับ
ค่ะ สูตรบนค่ะ สูตรบนกันล่างค่ะงวดวันที่หนึ่งสิงหาสองพันอุ้ย หนึ่งกันยา
หนึ่งกันยา
ลืมลืมค่ะหนึ่งกันยาอ่าสองห้าหกเจ็ดค่ะท่านผู้ชมสูตรบนกันล่าง
อ่ะ
วิ่งไปที่สามกับเก้าค่ะ
อืม
ไปที่สามกับเก้าอ่าส่วนจับคู่กันที่สามศูนย์ สามเจ็ด
อืม
สามเก้า สามหกค่ะ
อืม มาทางนี้
แมน อ่าคือไป หลักสิบหลักสิบบนเป็นเลขคู่ค่ะเลขคู่ตัดแล้วมันจะเหลือที่สามกับเก้าค่ะ
เลขขี้ตัวพี่น้องเป็นเลขขี้
โอ้เลขคี่เลขคี่ จะเป็นเลขคี่เหลือสามกับเก้าสำหรับ หลักสิบค่ะ
อืม
อันนี้ก็ว่าสิว่าเป็นเก้าสามในนี้ก็เป็นสามเก้าได้ค่ะ
แนวทาง สามศูนย์สามเจ็ดสามเก้าสามหกครับพี่น้อง เอฟ ซีทุกท่าน
แมน
โอ้เข้ามาแนวนี้ก็ ส่งขอทาอยู่พี่น้อง เอฟ ซี กับเขาทั้งเหล็กฝันเขาทั้งเหล็ก ซ่องเนาะ
เออ
อ่านแล้วจะมันต่ำกันเว้ยพี่น้อง เอฟ ซี
อ่าค่ะคือเด่นๆก็อยู่ที่สามเก้าแล้วก็ สามเจ็ดค่ะ
อืม
สำหรับเด่นในสูตรค่ะคือสามเก้าและก็สามเจ็ดค่ะ
อืม
แต่ว่ามันจะเด่นขึ้นกว่านี้บอหรือว่าจะเปลี่ยนบอกะใกล้วันหวยออกเดี๋ยวแอดก็จะมาย้ำให้อีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับสายบนค่ะ
อืม
ท่านใดชื่นชอบก็จังค่อยหยิบจับด้วยค่ะเพราะว่ามองเป็นแนวทางไว้เพราะว่ามันหลายวันค่ะท่านผู้ชมแล้วก็เป็นหวยสัญจร ถ้าท่านใดฝันดีก็จับเลขฝันได้เลยค่ะท่านผู้ชมจับเลขฝันได้เลยอ่าส่วนสูตรของแอดนี่ก็นำเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
อืม
ถึกตาต้องใจจะค่อยหยิบจับเอาค่ะถึกตาต้องใจจะค่อยหยิบจับ
อืม
มักจะค่อยเอานำบ่มักอ่ะมองเป็นแนวทางได้ค่ะ
มากูเป็นความบันเทิงเนาะ
แมนท่านใดมีตัวดับตัดตัดได้เลยค่ะท่านผู้ชมตัดได้เลย
เอาดับไปตัดป่ะ
แมนเอาดับไปตัดมาตัดก็ได้ค่ะ
นี่พี่น้อง เอฟ ซี
ค่ะ
จะได้สี่คู่พี่น้อง
เลขสี่คู่ค่ะ
ได้สี่คู่เด่นของบนครับพี่น้อง เอฟ ซี สิเป็นสามหกสามเจ็ด สามเก้า
แมน
สามศูนย์พี่น้อง
ก็คือมันไปเลขเลขคี่มันก็สิไปเด่นอยู่ที่สามกับเก้าสองตัวนี้แหละค่ะท่านผู้ชม
อืม
หรือว่ามักมักเอ่อเลขวิ่งจะเอาไปวิ่งกับตัวอื่นก็ได้ค่ะ บ่มักที่แอดจับค่ะบ่มักที่แอดจับค่ะจับไปก่อนได้เลยค่ะจับไปตัวอื่นก็ได้ค่ะ
อืม
เพราะว่าแอดก็จับไปตามสูตรดับตัวใดที่บ่มาหน่วยดับตัวใดเอ่อตัดออกที่บ่มาหลักสิบแอดก็ตัดออก
อืม
แบบนี้ค่ะท่านผู้ชม
มาแนวนี้กับฝัน พี่น้อง รูปแบบแนวทาง
แมน
งวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพี่น้องเอฟ
ค่ะ
ซี ฝากไว้เป็นแนวทาง
ตรงจิตตรงใจเด้อค่ะตรงจิตตรงใจบ่
เอาลองไปเสี่ยงฝันมึงก่อนพี่น้อง
แมนเพราะว่าอีกหลายวัน
ลองไป
จะสู้สัญจรไปด้วยกันค่ะ
ลองไปเสี่ยงฝันมึงพี่น้อง เอฟ ซี อาโชคให้หมาน
แมน
นี่พี่น้อง แคปหน้าจอได้พี่น้องได้แคปหน้าจอไว้
อ่า เพราะว่าสูตรใหม่ที่แอดเทสมานี่ส่วนมากแล้วนะหัวตาจะหลุดงวดที่ผ่านมาค่ะท่านผู้ชม เอ่อมันจะมามันก็ตั้งแต่เริ่มมาบ่เข้าบนกับไปล่าง
อืม
บ่มาบนกับมาล่างมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม
อืม
แต่ว่างวดว่าหันบ่มาทั้งบนบ่มาทั้งล่างเพราะว่าหลักสิบแล้วหลุด
อืม
หลักสิบมันมาหลักคู่งวดที่ผ่านมามันมาที่หกเจ็ด
อืม
ถ้ามันมาที่เจ็ดหกอะมันก็สิโอเคอยู่เนาะ
อืม มันไม่ <coughs> มาเจ็ดหกกับหกเจ็ดก็ยังไข่ด้วยเนาะเอ้ย
แม่น
<coughs> มันก็หกเจ็ดหกเจ็ดขันมาเจ็ดแปดก็ยังไข่ได้พี่น้อง
มาเจ็ดแปดค่ะมาเจ็ดแปดก็สิใครค่ะ
มาเจ็ดแปดนี่ก็
อ่าเพราะว่า
พอดีเฮ่เนี่ย
หลักสิบมันหลุดมันก็หลุดไปเลยค่ะท่านผู้ชม วันนี้มาขี้ค่ะสำหรับหลักสิบบนค่ะ
มีสามกับเก้า
แม่นมีสามเหลือตัดออกเลยเหลือสามกับเก้าค่ะท่านผู้ชมเหลือสามกับเก้า
เราสร้างหอยสูตรพี่น้องก็มีเขามีรุดเป็นธรรมดาเนาะ
แมนค่ะอ่าเพราะว่าบางท่านเพิ่นที่เข้าใจเลยว่าเลขสูตร เลขสูตรมันมีเข้ามีหลุดอ่าแม้แต่เลขฝันบางครั้งเขาก็แปลบ่เป็นค่ะท่านผู้ชมเขาก็แปลบ่เป็น
อืม อืม
อ่าเขาก็ต้องอาศัยคนอื่นแปลค่ะ
ใส่คนอื่นแปล
แมน
เอา
อ่ะ ก็แคปหน้าจอไว้เบิ่งค่ะว่ามันตรงจิตตรงใจบ่หรือว่าจะเอาไปเปรียบเทียบกับสูตรของตนเองได้เลยค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าแอดไม่ห่วงค่ะ ไม่ห่วง
แคปหน้าจออีกรอบนึงพี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี ทุกท่าน กลมๆง่ายๆอยู่นี่แหละพี่น้อง เอฟ ซี รูปแบบแนวทาง วิ่งจะไปวิ่งสามกับเก้า
มีสามกับเก้า
จับคู่อยู่ได้ได้อยู่ที่สามศูนย์ สามเจ็ด สามเก้า สามหกพี่น้อง เอฟ ซี กลับได้ตัว
โอ้สามเก้ากับสามหกเป็นตัวเดียวกันเนาะ
มันเป็นเลขตัวกลับในตัวพี่น้อง ก็คือ สามเก้ากับสามหก
แมน
กลับจากเก้าเป็นหก ก็จะเหลือเลขแค่เอาง่ายๆว่ากับพี่น้อง เอฟ ซี กับพิจารณาเอาเนาะ
ค่ะค่ะ
บางคนก็เอา ถามมากหลายก็เอาลักลอยใส่น้ำบางทีนะพี่น้องหาลักลอยใส่ เอาชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานครับพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้า
ค่ะ ค่ะ
คลิปนี้ลาลงสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ